อ้าว วันนี้มื้อนี้หนูสิพาไปกินอาหารเด้อค่ะ อยู่เป็นสตรีทฟู้ดอยู่มณฑลซานตงเด้อค่ะ อันนี้เป็นจี้บักหอยค่ะ จี้บักหอย
这个叫什么？
มาเบิ่ง
生蚝、海蛎煎、扇贝。
不懂。 <laughs>
生蚝、
生蚝
扇贝。
扇贝อ๋อ生蚝扇贝อ่าโคตรแซ่บเลยเด้อค่ะร้านนี้
อันน้อยน้อยนี่ หอยกาบน้อยน้อยนี่เด้อค่ะ ราคาสิบหยวนสิได้อยู่แปดอันนะคะ แปดโต อันน้อยน้อย ส่วนอันใหญ่ใหญ่นี่สิบหยวนสิได้อยู่สามโตค่ะ
อันนี้เอิ้นว่าอิหยังบุจำบ่ได้ <laughs> ลืมแล้วแบบบอกไปต้นคลิปแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าอันนี้สิพามากินมันเป็นแบบร้านแบบสตรีทฟู้ดอยู่หน้ามอ เอ้ยหน้ามอบ่หน้ามอแหละ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งมันสิมีแบบหนูสั่งแบบอันใหญ่กับแบบอันน้อยมา อันนี้เป็นแบบอันใหญ่ แต่ว่ามันมันมันยังอีกอยู่มันบ่ทันได้สุกอันมัน <laughs> อันนี้อันน้อยเด้อค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งอันน้อย เดี๋ยวกินอันน้อยก่อน อันน้อยมันก็สิมีพริกแล้วก็มีวุ้นเส้นแล้วก็สิมีหอยข้างในแล้วก็เป็นผักแบบผักหอมผักหยังนี่ล่ะค่ะ อันนี้เป็นแบบน้ำจิ้มมันมีกระเทียมนำมันมันมีกระเทียมนำโอ้โคตรหอมเลยบ่ได้เว้าเล่น <laughs> เดี๋ยวทีนี้กินอันใหญ่เด้อค่ะ กินอันน้อยแล้วก็กินอันใหญ่ป๊าดอันใหญ่อุ๊ยมันคือหลายแท้บัดนี้มึงหอยแบบโคตรฉ่ำเขาแนมเราว่ะ